สวัสดีค่ะ Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit ค่ะ เดินทางมาถึงครั้งที่ 4 แล้วค่ะ วันที่ 21 สิงหาคม 2563 เพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆเนี่ยค่ะ ในการฝึกคำถามแรกค่ะ คำถามจุดประกาย Kickstart Question ซึ่งเป็นคำถามที่สั้นตรงประเด็นและเข้าถึงจิตใจผู้รับการโค้ชนะคะ อย่างง่ายๆเลยค่ะ เรามีการเรียนรู้หลักการแล้วก็ฝึกจริงกันด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรามีได้แชร์การเรียนรู้กันนะคะ ถอดบทเรียน reflection กันว่าได้เรียนรู้อะไรจากการฝึกการโค้ชย่อยๆ เพียงไม่กี่นาทีแต่ก็มีคุณค่ามากมายนะคะ นอกจากนั้นแล้วพี่วาก็เสริมให้นะคะ จากคลิปของคุณไมเคิลชื่อว่า How to Ask a Great Question นะคะ ซึ่งมี5 discipline หรือ 5 วินัยหรือ 5 กฎนะคะ 5 กฎนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือถามให้ง่ายและสั้นและเร็วนะคะ อย่าเยินเยอะ สำคัญคือถ้าใช้ 5 คำหรือน้อยกว่านั้นได้ในคำถามจะยอดเยี่ยมมาก ข้อที่ 2 คือ ถาม real question ค่ะ อย่า fake question fake question คือ อยากจะแนะนำอะค่ะ แต่เขาบอกว่าโค้ชห้ามแนะนำอีฉันก็ทำไงดีคะ แฝงไปในคำถามค่ะ นี่แหละคือการเฟกค่ะ อยากจะบอกเขา นะคะ กฎข้อที่ 3 คือ เงียบค่ะ ให้เงียบ หลังจากถามไปแล้ว อยู่ในความเงียบให้ได้ ให้พื้นที่ให้สเปซแก่เขา และสร้างบรรยากาศให้อบอุ่นนะคะ ไว้วางใจค่ะ กฎข้อที่ 4 คือเกี่ยวข้องกับการฟังค่ะ อย่าฟังแบบเฟกๆก็คือได้แต่ผงกหน้าผงกหัวผงกหัว แต่ใจไม่ได้อยู่กับเขา และอย่าคอยแต่คิดว่าคำถามต่อไปจะถามอะไรดี คำถามต่อไปจะถามอะไรดี คำถามต่อไปจะถามอะไรอยู่ในหัวตลอด ซึ่งคนที่เป็นโค้ชใหม่ๆเนี่ยนะ โค้ชมือใหม่จะคุ้นนะ ไม่ฟังค่ะ คอยว่าจะเดี๋ยวจะถามอะไร เพราะเขาบอกโค้ชต้องถามใช่ไหม แล้วคุณเมย์ก็บอกทำตัวให้เหมือนกับ คุณเป็นคนที่เดินเข้าไปในถ้ำนะคะ แล้วมีดวงไฟส่องอยู่ค่ะ ให้เชื่อ นะคะ ให้ไว้วางใจในแสงไฟอันนั้นค่ะ เป็นยังไงต้องมาคุยกันค่ะ ข้อที่ 5 คือนะคะกฎข้อนี้คือ อย่าเชื่อในคำถามแรก อย่าเชื่อ โทษค่ะ อย่าเชื่อในคำตอบแรก อย่าเชื่อว่ามีคำตอบเดียวและเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ก็จะนำไปสู่คำถาม ประเภทที่2คือชื่อคำว่าคำถามมอมหรือ and what else and what else มอมมีอะไรอีกไหมซึ่งเราจะมาเรียนรู้และฝึกกันในครั้งต่อไปนะคะพบกับโค้ชวาใน The Coaching Habit ในครั้งต่อไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ